กับสบายดีสวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุโขสุคนพี่น้องเลย ทักทายสบายดีอยู่ในบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเลยมื้อนี้กะแม่น้องมินตากะหลังจากที่เลิกมาแต่โรงเรียนเนาะ กะสิถ่ายภาพบรรยากาศนานา การเฮ็ดอยู่ครัวกินยามแลงๆพี่น้องเลยอยู่เฮือนของแม่น้องมินตาเองเนาะตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านพี่น้องเลย อยู่หลังบ้านเฮาเองเนาะวันนี้พี่น้องเลยบรรยากาศคักหลายพี่น้องเลยมื้อนี้บรรยากาศดีเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณในหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเลยจังใดก็ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะนั่งเฝ้าหม้อพี่น้องเลย โอ้โถคักอะไรอันนี้ หญ้าก็มี <laughs> มีต้นหญ้า บรรยากาศมานี่ ลมบ่แห้งปานใดสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงเมื่อทุกคนก่อน เอาผ้าบัดนี้ สบายดีเอาผ้าให้อ้ายผ้าบังโม กินแตงโมก่อน แตงโม เป็นยังได้เย็นคักวะ ออกมาแต่ตู้เย็นสดๆร้อนๆ <laughs> เย็นแม่เออนะ <laughs> เบิ่งเด้อมีดถือมือกันเด้อลูกเด้อ ต้นหมักหงก็แคมเพื่อนพี่น้องเลย ต่อไปคือสิได้กินต้นหมักหงต้นนี่ล่ะ แคมเพื่อนข้างแน่พี่น้องเลย หนึ่งเข่าก็อยู่นอกคนได้ทุกคน หนึ่งอยู่นอกบ้านพุ่นละเข่าก็ได้ หนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเลย หนึ่งข้าวเหนียว เด็กเราป้าไว้ลูกละ ใส่หมักเพชร สามหมาก สิบเพชรบ่เนาะสามหมาก เอามีดมาไว้ล่ะมีดมาปาดอันนี้ไว้ใส่กระชามเด้อ บ่เอากระยาแล้วมาปาดแล้วปาดแล้วจึงไปล่าง ให้น้องเกี้ยงเฮ็ดกินซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> อาจักซองนี้มันก็ได้ลูก อันนี้ก็ เป็นหมากอื้อพี่น้องเอ้ยหรือว่าผักทองเนาะพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นผักทอง ปาดแล้วลูกล่ะเอาลอกกาบเพิ่นออกก่อนลอกกาบมาก่อน มานั่งเผาหม้อแกงหอยพี่น้องเลย <laughs> ทางนั้นลูกสาวเฮ็ดเวียกช่วย กำลังล่างอันน่ะผักทองสิมาใส่อันน่ะแกงหอยพี่น้องเลย โอ้ว่าทางฝั่งไทยเคยเฮ็ดแบบนี้หรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะคือกันอยู่บ่เนาะ คือหน่อยเนาะเกี่ยงเฮ็ดแล้วเนาะ เรือนครัวก็มีพี่น้องเอ้ยแต่ว่า หย่องมาเฮ็ดอยู่นอกเพราะว่า มันโล่งดีนะพี่น้องเอ้ย มันโล่งดีแล้วมันก็กว้าง สบายตา พากันออกมาเฮ็ดอยู่พี่อยู่นอกพี่ มาหนึ่งเข่ามาเฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่นอกทางนอกพี่พี่น้อง แกงหอยย่ามแรงๆมานี่ หอยก็เอามาแต่หนองหน้าเมื่อก่อนพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็เงียบๆเด้อ อยู่บ้านเฮา คือแม่น้องมินตาว่าแหละ ส่วนหลายเขาเจ้าก็ไปฝั่งไทยเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือแม่น้องมินตาว่าหั้นแหละ ค่าครองชีพมันก็อยู่ทางนั้นมันก็สิสูงกว่าทางเฮาแน่เนาะ แล้วก็เงินเพิ่นก็สิเป็นราคาแน่อยู่ทางฝั่งไทย ถ้าว่าเปรียบเทียบใส่เงินกีบเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็คือเมื่อก่อนนั้นแม่น้องมินตาก็ได้เว้าเกี่ยวกับเรทเงินเนาะ ก็เมื่อก่อนน่ะ 640 พี่น้องเอ้ย บางมื้อก็มีอยู่ 650 พุ้นได้เนาะ คือช่วงหนึ่งหาว่าขึ้น บางมื้อก็สูงๆแฮงหั้นนะพี่น้องเอ้ย สูงแฮงเรทเงินหา บางมื้อก็ลงแบบนี้หั้นนะเนาะ บ่ปกติดอกพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็ได้ ตามร้านค้าเขาเจ้าก็จะแลกบ่คือกัน ตามร้านค้าอยู่ในตลาดหั้นนะ มันจะบ่คือกันแต่ละบ่อนก็ได้ 1,000 บาทก็ 640,000 กีบเนาะ เมื่อก่อนนะ 2,000 นี่ก็ล้านกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ล้านสองล้านสามแล้ว <laughs> ถ้าว่าเปรียบเทียบใส่เงินบาทไทย ถือว่าเงินกีบลาวเฮานี่อ่อนหลายพี่น้องเอ้ย ซื้ออีสังก็เบิดคราวเดียวเนาะ ถือว่าเฮาแลกนี่ 1,000 บาทนี่หลายอยู่เนาะ แต่ว่าเวลาเฮาไปซื้อเครื่องนะ คราวเดียวก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอีสังมันก็แพงหั้นนะ สิเป็นน้ำปลาบ่ น้ำมันพืชบ่ ไข่ไก่บ่เนาะ แพงเบิดพี่น้องเอ้ย คือไข่นี่ก็หน่วยละ 3,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ หน่วยละ 3,000 กีบ 3,000 กีบนี่ก็หลายบาทสมควรอยู่เนาะ ถ้าว่าไล่เป็นเงินบาทไทยนี่ก็ได้ 1 บาทต่อ 400 บ่แม่น 1 บาทต่อ 640 ต่อ 640 กีบเนาะ 1 บาทต่อ 600 กับ 40 กีบพี่น้องเอ้ย 1 บาทเนาะ ประมาณ 5 บาท ถ้าไล่เป็นเงินกีบ <laughs> ถ้าว่าไล่เป็นเงินบาทไทยประมาณอยู่หน่วยละ 5 บาทพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไคแหน่น้อยหนึ่ง เพิ่นว่าสองหน่วยน่ะ เพิ่นลดให้เนาะ สองหน่วยน่ะ 5,000 อยู่บ้านเฮาหั้นนะ นั่งเฝ้าหม้อแกง <laughs> นั่งเฝ้าหม้อแกงแล้วก็บ่นไปนำพี่น้องเอ้ย แป้งนัวนี่ อยู่บ้านเฮา ช่วงนี้นะ แป้งนัวถุงละ 20,000 พุ้นได้พี่น้องเอ้ย ถุงน้อยเนาะ เกี้ยงเห็นยัง <laughs> ຫຼິ້ນโทรศัพท์เลยทางนั้น บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย บรรยາກາດมื้อนี้น่ะบ่ฮ้อนบ่หนาวเด้อ อยู่บ้านแม่น้องมินตรามื้อนี้อากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่หนาวหนาว เมื่อวานนี่เย็นแฮงอากาศเมื่อวานนี่ มื้อนี้น่ะเปลี่ยนอีกแล้วอากาศเนาะ ก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย สาเหตุที่พาให้คนเป็นไข้เนาะ เป็นไข้เป็นหวัด แบบว่า อากาศมันเปลี่ยนเรื่อยพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนเรื่อย แล้วก็พาให้เป็นไข้เป็นหวัด คือแม่เฒ่าในเฮือนนี่ก็เหงาอยู่ เพิ่นก็ได้ ความดันเพิ่นก็ขึ้น เมื่อก่อนน่ะแม่น้องมินตราพาเพิ่นไปโฮงหมอพี่น้องเอ้ย หรือว่าโฮงหมออยู่สะหวันนะเขตพุ้นแหละเนาะ ไปกวด พาเพิ่นไปกวดเลือด แล้วก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ มาก็ยังเหงาอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ซื่นอยู่ ยังคือเก่าอยู่ จักสิไปทางใดบัดนี้ หอมเลย ยังบ่พดอยู่เนาะ เก้งเนาะ ไหม้ตัวน้อยนะ กะเบิดหลายสมควรอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ไปโฮงหมอ หรือว่าพาเพิ่นไปกวดเมื่อก่อนน่ะ ก็ประมาณอยู่ล้านกว่ากีบพุ้นล่ะเนาะ ถ้าเฮาไล่เบิดหั้นนะพี่น้องเอ้ย ค่ากวดเลือดนี่ก็ 300,000 กว่ากีบแล้วเนาะ ค่ากวดเลือดแล้วก็ค่ายาอีกก็ 5-6 แสนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สูงสมควรอยู่เนาะ แต่ก็เสียเงินก็บ่ปานใดดอก แต่ว่าถ้าเฮาเอายามากินแล้วมันไคแน่ก็ไคแน่พี่น้องเอ้ย มาแล้วผันยังคือเก่าอยู่น่ะ โอ้ เนาะ ก็อุกอยู่เด้ จักสิไปทางใดดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากวดกะพยาธิอันน่ะเบาหวานกะบ่มีเนาะ แต่ว่าที่เพิ่นบ่งมาติพยาธิมาเมื่อก่อนน่ะ เพิ่นเป็นไขมัน ไขมันอันน่ะใน อันน่ะ ไขมันอีสังพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตราก็ลืมแล้ว ไขมันโอบเส้นเลือดบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้ามาก่อนน่ะเนาะ แล้วก็กับความดันลาวขึ้นสูงแน่ กะเมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ว่าสิพาเพิ่นไปคลินิกอีกอยู่ได้เนาะ ว่าสิพาเพิ่นไปคลินิกเอาบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย กะอากาศกะเปลี่ยนดูแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย กะที่ไหนก็เป็นนั่นเป็นนี่ ที่ไหนก็แบบว่ามันอากาศมันบ่ปกติเนาะ มันก็เลยแบบเป็นอะไรก็ได้ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงดูพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆเด้อมานี่นะ อันนี้อยู่หลังบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย พากันออกมาเฮ็ดกินอยู่ทางนอกพี่ <laughs> มันกว้างดีกะเลยพากันออกมานึ่งข้าวอยู่พี่พี่น้องเอ้ย อยู่ในพุ่นบ่ได้นั่น บ่ได้คอยเข้าไปเฮ็ดกินปีนี้ พากันออกมาอยู่นอกพี่ เป็นได้เช้าแล้วว่าเจ็บหูนะนะ อันเด้ อันนี้ก็เจ็บหูพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด หูเพิ่นอยู่ในบ่เนาะ แบบจะคือมีอันแนวใต้นี่บ่นาง หรือจั่งใด
มันคือมีลม
เป็นลม <laughs> มีเสียงวือวืออยู่ในหูเนาะ เพิ่นว่า เป็นจั่งใดเนาะ อันนี้ก็สิได้พาไปหาหมออีกแล้วพี่น้องเอ้ย พากันไปเฮียนแต่แพทย์ <laughs> มินตากับพ่อเพิ่นล่ะก็กับอ้ายเพิ่นไปมื้อหน้าพี่น้องเอ้ย ไปนา ไปเบิ่งแบ้แหน่ เบิ่งงัวแหน่ ไปเยี่ยมเบิ่งงัวเบิ่งแบ้อยู่นาทุกคนเลย โอเคเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนถ่ายภาพบรรยากาศยามแลงๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ วิถีชีวิตของแม่น้องมินตาหลังจากที่กลับมาแต่โฮงเฮียนพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อยู่ในบรรยากาศยามแลงๆ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ อันใดบ่สมมาพาควรแม่น้องมินตาเว้าไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ไว้พบกันอีกคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ สบายดี สบายดี